สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาการบัญชีห้างหุ้นส่วนค่ะ เรื่องแรก ลักษณะทั่วไปของห้างหุ้นส่วนค่ะ ห้างหุ้นส่วน คือบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ตกลงทำสัญญาร่วมกันประกอบกิจการเพื่อแสวงหาผลกำไร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำกำไรที่ได้นั้นมาแบ่งปันกัน และกิจการนั้นต้องชอบด้วยกฎหมายค่ะ ลักษณะสำคัญของห้างหุ้นส่วน หนึ่ง ต้องเป็นสัญญาระหว่างบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป สอง ต้องมีการลงทุนร่วมกัน บุคคลผู้เป็นหุ้นส่วนนั้นจะต้องลงทุนด้วยสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือหลายสิ่งรวมกัน เช่น เงินสด สินทรัพย์อื่น แรงงาน แรงงานในที่นี้คือความรู้ความสามารถที่หุ้นส่วนยอมรับค่ะ สาม ต้องกระทำกิจการร่วมกัน โดยต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสัญญาที่จัดตั้งไว้ และไม่ผิดกฎหมาย สี่ มีวัตถุประสงค์ที่จะแบ่งกำไรจากกิจการที่ทำให้หุ้นส่วนตามข้อตกลงที่กำหนดไว้ค่ะ ประเภทของห้างหุ้นส่วนมีสองประเภทค่ะ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญ หรือ Ordinary or Unlimited Partnership ห้างหุ้นส่วนประเภทนี้เป็นหุ้นส่วนที่ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกันในหนี้สินทั้งหมดของห้างหุ้นส่วนค่ะ โดยไม่จำกัดจำนวน ห้างหุ้นส่วนสามัญนั้นสามารถจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้ค่ะ สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือ Limited Partnership ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามข้อบังคับของกฎหมาย โดยแยกห่างจากผู้เป็นหุ้นส่วน และจะต้องใช้คำว่า ห้างหุ้นส่วน นำหน้าชื่อห้างหุ้นส่วนเสมอค่ะ ห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยอีกค่ะ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลค่ะ มีสภาพนิติบุคคล ซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดชอบ ร่วมกันในหนี้สินทั้งหมดของห้างหุ้นส่วน อย่างไม่จำกัดจำนวน และหุ้นส่วนผู้จัดการจะมีคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ค่ะ สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญไม่จดทะเบียน มีสภาพเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนมิได้ตกลงกันไว้ในสัญญาของห้างหุ้นส่วน กฎหมายให้ถือว่าผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนมีสิทธิเข้าจัดการงานได้ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ก็มีสองประเภทย่อยเช่นกันค่ะ หนึ่ง หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด จะรับผิดชอบหนี้ที่จะเกิดขึ้นในกิจการ แต่ไม่เกินจำนวนเงินที่ได้ลงทุนไป จะไม่มีสิทธิ์ในการเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ แต่จะสามารถสอบถามถึงผลการดำเนินของกิจการได้ ส่วนทุนที่นำมาลงทุนนั้นต้องเป็นเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นเท่านั้นค่ะ สอง หุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดชอบ หากมีหนี้สินเกิดขึ้นจากการที่ประกอบกิจการหนี้สินนั้น จะต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้งหมด แต่มีสิทธิ์ที่จะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ และหุ้นส่วนได้ค่ะ สามารถลงทุนเป็นเงินสด สินทรัพย์อื่น หรือแรงงานได้ค่ะ ข้อแตกต่างของห้างหุ้นส่วนและห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ หนึ่ง ห้างหุ้นส่วนสามัญสามารถจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้ กรณีจดทะเบียนจะมีสภาพเป็นนิติบุคคล กรณีที่ไม่จดทะเบียนจะมีสภาพเป็นบุคคลธรรมดา ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลค่ะ สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญจะมีหุ้นส่วนประเภทเดียว คือหุ้นส่วนไม่จำกัดความรับผิด ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดจะมีหุ้นส่วนสองประเภท คือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด และหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดค่ะ สาม ห้างหุ้นส่วนสามัญจะสามารถลงทุนได้ด้วยเงิน สินทรัพย์อื่น และแรงงาน ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดจะสามารถลงทุนได้แค่เพียงเงิน และสินทรัพย์อื่นค่ะ สี่ ห้างหุ้นส่วนสามัญ หุ้นส่วนทุกคนมีสิทธิมีอำนาจจัดการห้างหุ้นส่วน ถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัดจะมีแค่หุ้นส่วน ไม่จำกัดความรับผิดเท่านั้นที่มีสิทธิเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ ห้า ห้างหุ้นส่วนสามัญ เจ้าหนี้จะมีสิทธิเรียกร้องให้ผู้เป็นหุ้นส่วนชดใช้หนี้สินได้ค่ะ ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด เจ้าหนี้จะไม่มีสิทธิเรียกร้องให้ผู้เป็นหุ้นส่วนชดใช้หนี้สินได้ค่ะ หก ห้างหุ้นส่วนสามัญ ถ้าหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งตาย ล้มละลาย หรือตกเป็นผู้ไร้ความสามารถ ต้องเลิกกิจการโดยทันที ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด ถ้าหุ้นส่วนนั้นเป็นประเภทจำกัดความรับผิด ตาย ล้มละลาย หรือตกเป็นผู้ไร้ความสามารถ จะไม่มีการเลิกกิจการค่ะ เจ็ด ห้างหุ้นส่วนสามัญ กรณีที่จดทะเบียน จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ถ้าไม่จดทะเบียน จะเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด จะเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ แปด ห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้ามไม่ให้หุ้นส่วนประกอบกิจการเพิ่ม โดยไม่ได้รับความยินยอมจากหุ้นส่วนคนอื่น ส่วนห้างหุ้นส่วนจำกัด หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด จะสามารถประกอบกิจการเพิ่มได้ค่ะ ค่ะ นี่คือตารางสรุปห้างหุ้นส่วนสามัญ แล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ การตกลงตั้งห้างหุ้นส่วน หนึ่ง การตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการอาจตั้งคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ สอง การตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการคนเดียว ผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนั้น สามารถที่จะจัดการงานของห้างหุ้นส่วนโดยลำพังได้ค่ะ สาม การตั้งหุ้นส่วนผู้จัดการหลายคน หุ้นส่วนผู้จัดการแต่ละคน สามารถจัดการงานของห้างหุ้นส่วนได้ แต่จะกระทำการใดที่หุ้นส่วนผู้จัดการคนอื่นทักท้วงไม่ได้ค่ะ สัญญาการจัดตั้งห้างหุ้นส่วน กฎหมายไม่ได้ระบุว่าสัญญาจะตั้งหุ้นส่วนต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ ดังนั้นการที่บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีการแสดงเจตนาประกอบกิจการร่วมกันที่จะเป็นหุ้นส่วน ถือว่ามีสัญญาต่อกันแล้วค่ะ สำหรับข้อมูลจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชื่อของห้างหุ้นส่วน สอง วัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วน สาม ที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ หรือสาขาค่ะ สี่ ชื่อที่อยู่ อายุ สัญชาติ อาชีพ และสิ่งที่นำมาลงหุ้นของผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนค่ะ ห้า ชื่อผู้เป็นหุ้นส่วนกิจการ หก ข้อจำกัดอำนาจของห้างหุ้นส่วน เจ็ด ดวงตราสำคัญของห้าง และสุดท้าย แปด รายการอื่นๆที่เห็นสมควรจะให้ทราบ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่บทหน้า สวัสดีค่ะ